นี่นะครับวันนี้เรากำลังจะไปที่เขาค้อนะครับ
ไปดิ
นี่สมาชิกคนสำคัญนะครับนี่
ผู้นำหนุนหลัก
เจ้าของรถสามสี่คันครับ นี่อันนี้ก็ไป นี่มี
ไปกัน
นี่เฮ้ยห้ามหล่อนะ ยูทูบ ไม่ได้นะขอเบอร์อีก
กินไปด้วยกิน
นี่คนนี้ประบาน เดี๋ยวไปเจอกันระหว่างทางอีก เริ่มออกเดินทางแล้วตอนนี้อยู่ประมาณตีห้าครึ่งนะครับจะปิดนัดไปครึ่งชั่วโมง ออกเส้นตากฟ้าใช้เวลาประมาณสี่ชั่วโมง
เดี๋ยวโอ้โหเพิ่งตื่นนะวัยรุ่น
จะกิน จะกินโกโก้เลย
นี่นะครับเราอยู่ที่ไผ่สาลีนะครับ แวะกินข้าว หิวข้าวไหม ไหนยิ้มให้คนดูหน่อยดิ ยิ้มให้คนดูหน่อยดิ นี่คุณแม่เขาเตรียมมา เขาทอดไก่มาให้ ยายหุงข้าวเหนียวตั้งแต่ตีสองมั้ง แน่นอนไหมเนี่ย
ใคร
ยายอะ
เออมันจะทันกินไหมล่ะ
นั่นไงว่าแล้วไม่แน่นอน
จะไปทันหมอกยังไงว่าถึงนู่นเก้าโมง
เออเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดู
ทำไมไม่เห็นมีสิทธิ์นี้เลย
ฟ้องเลยฟ้องเลย
ติดอะไร มันกลับมามีแล้วเหรอ
เออนี่ไง
ฟ้องท้ายฟ้องเลย
มันเริ่มวันไหน
เริ่มหนึ่งกันยา
เริ่มวันนี้ นี่นะครับเราถึงไผ่สาลีแล้วอีกประมาณ ประมาณเก้าโมงสิบ
เรามันมันแปดร้อยไง
เก้าโมงสิบโมง เราก็จะถึง
เราเติมเจ็ดร้อย
เริ่มกินกันแล้ว
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray.
ตอนนี้เรากำลังเข้าสู่ม่านหมอกแห่งเวทมนต์นะครับดูนะครับนี่กำลังเข้าสู่เพชรบูรณ์ดูหมอกข้างหน้า มืดมากอย่างก็ฝนจะตกเลย หมอกใช่ไหมไม่ใช่ฝน ไม่รู้ว่าในกล้องจะชัดมากแค่ไหนแต่ในในสายตาจริงนี่คือ ถือว่ามืดแล้วอ่ะเออแบบหมอกเยอะมากทั้งซ้ายทั้งขวา
All I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate.
ต้องไปดูตอนนอกทีมไง
นี่ตอนนี้นะครับ สิบโมงเรามา ถึง
นี่พก ไอโฟน ด้วยว่ะ
เอาหลา
ผาซ่อนแก้วแล้ว ฮะจะอ้วกเหรอเกิดอะไรขึ้น เมารถ
อะไรวะ สบาย
อันนี้จะไปจอดรถจะเดิน
ฮะ
สบาย จอดจะเดินขึ้นอย่างเดียวเลยอะ
ไง
ไม่งั้นไม่ขึ้นละ กลัวตกเขา
ที่กว่านี้
ไง
เจอตู
อันนี้ตะคริวกินท้องเลยไงเสียวจัด
ไม่ได้เสียวมันเอี้ยวหน่อยมันก็กินแล้วแต่
มึงจะออก ดิตีออกเฟรมทำไมเนี่ย
ฮัลโหล
โหไงวิ่งได้อะ เหนื่อยไหม
เหนื่อย เองที่ใกล้ๆเซเว่นน่ะ
พักก่อนค่อยๆเดิน
มีตั้งแปดสิบอะไร
ไอโฟนบอกเซเว่นที่นี่สวยที่สุดเว้ยอยู่ไหนไม่รู้
ใช่
ไอโฟน
ให้มันดูดินะ
วนมาเคยมาไง
ไม่มันดูเน็ตไง
อ่ะดูเนี่ยเดี๋ยวจะต้องมาทำไมวะ
เอ้า จบแล้วไม่ต้องไปไหนแล้วเน็ตมีทุกอย่าง บอกดูเน็ตไม่ต้องมา สบายแล้วไม่ต้องเที่ยวแล้วชีวิตนี้
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking.
ตอนนี้เราเดินมาถึง วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วแล้ว ตอนนี้มีคนหายไป สองคนครับ
Foggy, but I've never seen clearer.
หล่อ วะ
I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days.
หมอกของเรา สวยไหม
I could walk, see, hear, I should celebrate.
อันนี้ถ่ายนะ
Think I could change my mind,
ใกล้ๆอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอให้ครบก่อน ไปไหนมา
ละห้าพันบาท เพื่อที่จะเข้าวัด
อะไร
ไปไหนมาห้องน้ำ
ก็ไม่ลงไปเปลี่ยนกางเกง
น้ำ ไปห้องน้ำแฟชั่นมาเองเสียตังค่ะ
เสียตังค์วะ
ร่วมทำบุญไปแล้วร้อยยี่สิบบาท
ไม่ ห้องน้ำมาเสียตังค์ไหม
ห้องน้ำไม่เสีย
แล้ว
นี่ครับ นี่กระโปรงใหม่ครับ
ซื้อไปแล้วถ่ายรูปดิ
ไปดิยืน
จะจะวิ่งไง ฉันอ่ะ
ถ่ายแบบนี้เลย
ก็เหยียบ
Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us, and that's okay. Well, I just wanna be
ไป ไปอ้วนไปเปล่ายายไปเปล่า ใครไปเปล่า ขึ้นเปล่า ไม่ขึ้นไง แต่ขึ้นไม่ได้ลงแน่นอน ดูครับ
Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays.
เอาละครับ
I guess it's different for each of us, and that's okay.
หนทาง สู่วัยรุ่น
Well, I just wanna be happy.
เอ้ยหามนึกถึงที่ไปการเลยวะ
How to get there? Hmm, glad that you asked me.
แค่ขึ้นก็ เหนื่อยแล้วอะ
I think it's different for everyone.
ไม่ต้องนึกถึง ลงเลย
Some of us need work, others need fun.
โอ้โหสูงชิบ หาย
Some of us need purpose to overcome.
ขึ้นไป
But try to do what you love when it's said and done.
แต่ตอน สไลเดอร์มาเนี่ยคนดูเต็ม
'Cause there's so many differences in each of
ไปละ
เออ
us.
สูงชิบหาย
ไอ้และไอ้ทางตัวใหญ่อะน้ำหวานเลยอะ
โอ้ยตรงนี้สวยว่ะถ่ายดิ
นี่ ให้รู้สึกอะไรวะแต่มัน
เดี๋ยวมาถ่ายรวมให้เราปะ ถ่ายดิ
ขออนุญาตเสียงหอบไปเข้าถ่ายรวมถ่ายรวมถ่ายรวม รวมทีหนึ่ง เป อลิสเหนื่อยไหม อ่าเป็นไงล่ะนี่อาการเป็นไงครับ
เหนื่อย
เหนื่อยหรือหอบ
เหนื่อย
ดูคนนะครับเยอะมากนะครับ
ทุกคนน่ะเห็นอะ
คนหลั่งไหลมานะครับวัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว
ไม่คนนู้นนึกว่าคนจะไม่เยอะอะ
อันนี้ อันนี้วัดผาซ่อนแก้วเนาะ ชื่อวัดอะไรนะชื่อวัดอะไร
ไม่รู้
โอ้
เน้นหมาไม่เน้นจำ ใช่ไหม เน้นหมาไม่เน้นจำ
ฟังทิปเสียง
I don't think that my head's on straight. Gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel
มีเอ้ยมีค่าเข้าเนี่ยว่ะสแกนจ่ายนะ โอ้ยไม่ฟังหรอกชิบหาย
อืม
อเมล่ายังขึ้นไหวโพสการเนี่ย
ของแกมันเกียร์หนึ่งไง
ตายเลย
มันขึ้นไม่ได้เลยด้วยอีเนินนั้นอ่ะ
แก
เพราะไม่มีแรงส่งอ่ะ
มันไม่ไม่มัน
ไม่ไปเลยแบบค่อยอืมก็เลยเลี้ยวเลย
อ๋อคือมันไม่ยอมไปแล้ว โอ้โหไม่สามารถไปพิชิตวิโนลาเต้ได้นะครับรถคันนี้ เสียใจด้วย
แล้วมันขึ้นไม่ไหวแล้วไง โอ้โห
ตายแล้วผมจัดดิคุยอะไรมาบนรถเมื่อกี้
เออไปไหนได้อะไรเนี่ย
เออที่ใจไหนนะเราไม่รู้ผ่านจะผ่านเซเว่นเปล่าวะเราซื้อเบียร์ไปเลยเปล่าวะ
มันอยู่ตรงไหนดีวะ
ก็ลงไปเลี้ยวขวาไปต่ออีกนิดนึง
ออกจากปากซอยหรือตรงไหนวะ
ปากซอยอ่ะ
ซื้อหมวกอะไรกันนะ
ซื้อตั้งแต่ที่นู่นแล้ว
อ๋อ
ให้นะ
เรียบร้อยได้แล้วหนึ่ง อ่าตอนนี้เราถึงที่พักแล้วนะครับที่คลิกวันเล่นะครับเขาค้อนะรถจอดเรียบร้อยนะครับให้ดูบรรยากาศก่อน ของคลิกวันเล่นะครับ ตรงนั้นนะครับจะมีจุดบริการอาหารในตอนเช้านะครับ แล้วก็ตรงนั้นก็จะมีเต็นท์อีกห้าเต็นท์นะครับสำหรับ ให้ผู้พักได้พักแล้วก็มีโดมนะครับ ดูความสวยงามของที่นี่ก็จะ เป็นธีมของโทนสีขาวนะครับ เดี๋ยวตอนเย็นก็จะเริ่มมีคนมาวันนี้วันเสาร์นะฮะ อ่าเดี๋ยวเราไปดูห้องพักกัน นี่นะครับบ้านพักของเราก็ มีด้านบน ด้านบนนะครับ ด้านบนก็จะมีห้องนะครับตรงนี้ นี่ ห้องหนึ่งนะครับพักกันอยู่ นะฮะ นี่ ฮัลโหล นี่ด้านบนนะฮะ นี่ก็จะมีวิวฮะ วิวดี เดี๋ยวกลางคืนก็จะมีสาวมาเต้นอยู่ตรงนู้น ผมก็สบายเลย นี่นี่ดูวิวเขา นี่ด้านบนนะมีแอร์ด้วย นะครับ ก็เป็น ตีนเขานะครับ หรือว่าในหุบเขานั่นเองฝั่งนู้นจะเป็น บ้านเยอะมากนะครับ ดู รีสอร์ทเยอะมาก มีอ่างล้างจานให้ มีที่พักนะครับส่วนรวมตรงนี้ ก็สามารถมาพักได้ นะครับ กินบาร์บีคิวปิ้งย่างต่างๆนะครับ ก็โอเคครับที่พักหลังน่ารักน่ารัก
เอาส่วนเป็นหอยนางรมเนาะเป็นหอยทอด
ตรงนี้ฟุบ
เฮ้ยอ๋อส่วนมันคล้ายๆหอยทอดเนาะ
ก็จะเป็น นี่ครับเตียงนอนอันแรกนะครับ มีควายนอนอยู่
ใช่ไหม
ฝ่ายระบุ
ของส่วนอะ
ฮะ
ของส่วนอะ
เออ ของเสียอีก
ไปกินที่ร้อยห้าสิบ
นี่นะครับ ห้องนอนอันแรก
มีงบเท่าไหร่
จะไม่กินอ่ะ
แล้วก็นี่ห้องน้ำห้องนึง
ไอ้นั้นอ่ะ
มันก็จะเป็นห้องใหญ่หน่อย
หอยอ่ะชอบ
นี่
กรอบ
ห้องใหญ่ห้องนี้สาวๆ
ผมทอดกระเทียมไหมล่ะ
แล้วตอนเย็นเราก็จะไป ทานข้าว และกลับมาสังสรรค์กัน นี่นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ครัว โมงเม
ไอ้เฟิร์นมาด้วยสิ
งนะครับครัวโมงเมง
คน
ดูวิวร้าน
เอาเอาน้ำอะไร
นี่ที่เราไปมาเมื่อกี้นะครับกัง
น้ำเปล่ากี่แก้วร้อยที่หลายแก้วอ่ะ
นู่นก็ น้ำเปล่า หน้ากังหันลมนะครับที่เราไปมานะครับ
เย็นไม่เย็น
แล้วฝนก็ตก พรำพรำ
เอากินมากกินน้อย นี่ได้ลิ้นถูก
มีตลาดนัดตรงนี้ด้วย นี่ครับ เดี๋ยว โชว์กระพริบตาสิบทีครับ เอาเป็นไงล่ะหวดเลยอะ <laughs> พูดเยอะ
พูดไปก็ทำถ้าใครฟัง คนทางบ้าน
ให้ เอฟ ซี แสงคน นี่นะครับ หลังจากผ่านไปห้าวินาที
หน้าหน้ากอง หน้าไปหมด
<laughs> ข้าวสองหม้อนะครับ โอ้โห
นี่ไงคนกินเยอะอะ
เออ นี่นี่ ไอ้คิกก็ได้กินเยอะอะ กินไม่ทันเลยอ่ะโอ้โห
ดู
หันมาออฟตัวเหลือแต่แป้งแล้วอ่ะโอ้โห
ขอขอ ขออนุญาตซูมครับ
โอ้โห หันมาเอามัวตะกินนั่นน่ะป๋า หันมาไปแล้ว
นับนี่นับนับหางกุ้งนี่ว่ะ โอ้ตายแล้ว
ดีนะไม่มีอ่ะ
นับปลานับนับปลา
หัวปลามึงจะนับยังไงเอ้า
นับ
โอ้โห
นู่นนับไก่ดูไก่นะ
ไก่
ผมกินเยอะเขาเลยอ่ะ
กินกินไก่เป็นเล้าเลย
เออ
กินไปกี่ตัวเนี่ย
กินไก่ไปกี่ตัว
หมดจานกูไปแค่คนละอันแค่
อร่อยอร่อยมากครับครัวมงเมง
ตาดียังวะ
ไม่กองหน้ามึงแก้ทำไมเนี่ย
นึกว่าถ่ายกล้องหลัง
มาแล้ว ดูมันยังกินไม่หยุดเลยเมื่อกี้ยังน้ำแข็งแล้วเนี่ยดูก็รู้แล้วใครกินเยอะนะ
Lost need purpose to overcome.
นี่เริ่มแล้วนะครับ
But try to do what you love when it's said and done. 'Cause there's so many differences in each of us.
เราไม่เห็นยี่ห้อนะครับ
Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days.
เอาอีกคนมาส่ง
Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I
มีคนมาส่ง
ฝนหยุดแล้วใช่ปะ
หมดแล้ว
แล้ว
เฮ้ยไปกินบาร์บีคิวหมดยัง
เราอดีตไอโฟนไอ้ทามไม่ทำร้องไห้ทิ้งนม
เออ ยายเล่าหมดแล้ว สามคนสี่คน หมดแล้วฉันจะ
เราอดีตเลี้ยงมา
แบล็กเมย์แกแน่รู้ประวัติแกหมดแล้ว
ประวัติกินจุ กินสมบัติเล็กๆอ่ะก็ร้องไอ้นะปล่อยไม่ทันก็ร้องร้องเนี่ยตูดเงินมาอ้วนอ่ะไปดูรูปไปน่ะที่
นี่ครับ
ฉันรู้แล้วว่าแกอ้วนเพราะอะไร
บ้านน่ะ
ว่าอะไรวะ
กินเยอะ
กินอ้วนจริงๆนี่นมแล้วกลางคืนนี่กินสิบกว่าขวด นมชงมาชงไม่ต้องหรอก
ดูดู เมาส์กัน
Pray, I believe in the better days. Living life.
วันนี้ก็เรากำลังจะเดินทาง กลับกันแล้วครับไม่ได้ถ่ายตอนกลับเลย ลงเขาประมาณร้อยกว่าลูก เกิดความเครียดภายในพระอืดพระอม กันไม่ไหวสองคนนี้เดินไปอ้วกมา
ทีมหน้าขอทางเดียว
ไป อ้วกมาไหม ทิปหน้าขอทางเรียบไงอลิฟเป็นไงมั่ง
จะเดิน
อลิฟบอกอย่าเดินอะ ขอเดินลงได้ไหม ข้าวหมูตุ๋นมาแล้วข้าวหมูตุ๋นสามที่นะจำไม่ผิดอะ ของยาย ไม่เป็นไร คนเยอะแยะ นี่ก็กำลังจะกลับ วันนี้ก็ไม่ได้มีปิดคลิปเลย คลิปนี้นะครับสำหรับการเที่ยวเขาค้อคราวหน้าจะไปที่เรียบๆเขาใหญ่เออเขาเขาใหญ่ไม่มีเขาใช่ไหมอลิสปิดคลิปมาดิ พูดกับคนดูหน่อยแล้วเจอกันใหม่นะคะ
เอาดิ
เอาดิ
เกิดได้อีก
เร็ว
เอาดิ
โอ้โหยูทูบเบอร์กู
เอา ย้ายปิดคลิปดิ
เหมือนอีกยูทูบเบอร์
อะไรนะช่วยฮึบเงี้ยช่วยฮึบ
ปิดดิปิดคลิปดิ โอ้โหแต่ยังไม่ดูคลิปพี่ถามใช่ไหม คลิปจบอะเดี๋ยวส่งลิงก์ให้ดูส่งลิงก์ให้ดู
ก็เหมือนลูกชิ้นในชามก๋วยเตี๋ยวไง
เจอกันใหม่คลิปหน้า
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days.